ใครเป็นแบบนี้บ้าง ตกขาวคาวเหม็นเขียวเหลืองคัน หลายๆคนก็น่าจะมีปัญหานี้เหมือนกันอะนะคะ แล้วแบบเวลาคันคือเกาก็ไม่ได้ปะ อยู่ต่อหน้าสาธารณชนอะไรอย่างนี้ ปกติแล้วอะค่ะ ผู้หญิงทุกคนก็จะมีตกขาวอยู่แล้วนะคะ คือโดยปกติอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกปากก็จะมีน้ำเคลือบอยู่ ช่องคลอดก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็นช่องช่องหนึ่งที่มีน้ำเคลือบอยู่เหมือนกัน แต่โดยปกติมันไม่ควรจะไปกลิ่นเขียวเหลืองหรือว่าคัน ถ้าของใครไม่ได้เหม็นไม่ได้เขียวไม่ได้เหลือง ไม่ทำให้คันก็ไม่ต้องรักษานะคะ การที่ตกขาวที่ออกมา มีกลิ่นเหม็น มีสีเขียว มีสีเหลืองหรือว่าคันเนี่ยแสดงถึงภาวะติดเชื้อนะคะ ควรปรึกษาแพทย์นะคะ หรือว่าร้านยาใกล้บ้านเพื่อทำการรักษาค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีแค่ตกขาวเหม็นเขียวเหลืองคัน แต่มีเลือดออกกระปิดกระปอยตลอดเวลา แม้กระทั่งไม่ได้มีประจำเดือน หรือแม้กระทั่งปวดท้องร่วมด้วย แบบนี้รีบพบแพทย์ให้เร็วที่สุดนะคะ ต้องพบสูตินรีแพทย์เพื่อตรวจภายในอย่างรวดเร็วค่ะ